ครับผู้เข้าชิงคนแรกในวันนี้เป็นนักล่าฝันหญิงนะครับเธอจบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตลอดสิบสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอไม่เคยออกมายืนปากเหวเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับและเธอมีวันนี้ได้เธอบอกว่าเป็นเพราะความเชื่อในความฝันของเธอเองนะครับ เอม V สิบสอง เอมนักล่าฝันที่เติบโตมากับค่ายมวยแต่ฝันของเธอคือการเป็นศิลปินเธอฝึกฝนทุกด้านตั้งแต่เด็กเพื่อรอโอกาสวันนี้เอม V สิบสอง
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน จะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังทำ ใจ ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลง ทาง โอ้ เดินต่อช้าๆไม่อยากให้ฝันนั้นมันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นถ้าในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด แต่ขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่าง น้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งแค่ก้าวไปและคนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันพลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งแค่ก้าวไปและคนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โอ้ แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกล ฉันคงไม่ตาย ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตาย ฉันยังคง หาย ใจ
เอม V สิบสอง ครับ และ commentator ของเราในวันนี้นะครับท่านแรกครับคุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ ครูเป็ดมนชีพศิวาศีนากูลครับ อีกท่านหนึ่งนี่ไม่ต้องบอกสรรพคุณนะครับ ท่านอยู่กับ AF มาเกือบจะทุกๆซีซั่นเลยนะครับคุณปังประกาศิษย์โบสุวรรณครับ น้องเอ็มฟังคอมเมนต์นะครับ พี่ไก่เชิญครับ
ครับเอม ปกติแล้วเนี่ย นักล่าฝันหลายๆคนที่ขึ้นมาพร้อมเครื่องดนตรีจะมีปัญหาเครื่องดนตรีมักจะเป็นอุปสรรคแต่วันนี้เอมทำได้ดีมากนะไม่เป็นเลย ทุกอย่างดูดีนะครับแล้วก็แม่นเล่นได้โอเคแม่นยำไม่มีผิดพลาดไม่เป็นอุปสรรคกับการแสดง พี่รู้สึกมันมีปัญหาตอนท่อนฮุกนิดนึงที่มันการใช้เสียงมันไปไม่ค่อยถึงในช่วงที่เล่นดนตรีอยู่นะฮะแล้วก็ วันนี้สิ่งที่ดีขึ้นมากๆคือเสียงหนาขึ้น มีเนื้อเสียงที่ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็มีพลัง สำคัญที่สุดคือวันนี้สื่อสารได้ดีสื่อสารได้ดี พี่รู้สึกที่จะแนะนำต่อไปอย่างหนึ่งคือวันนี้จริงๆแล้วมันมันรู้สึกดีมากกับการแสดงนะครับเพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องการ perform จริงเนี่ยบางครั้งพี่รู้สึกว่ามัน เวลาที่เราร้องเนี่ยมัน เซเกินไปคือหมายความว่าการตั้งหลักในตัวเราสังเกตดูได้ว่าเราจะแบบว่าไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่ว่าเปิดสวยจบสวยแล้วก็ถือว่าโชว์นี้น่าประทับใจทีเดียว
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เชิญครูเป็ดครับ
เอ่อคือถ้าถ้าสมมุติว่าในโชว์อื่นต่อไปเนี่ยเอมจะต้องมีการโชว์พร้อมกับเล่นเปียโนเนี่ยครูอยากจะแนะนำว่า ลองไปดูวิดีโอถ้าเราเล่นเนี่ยท่าของเรามันยังไม่สวย คือมันมีอาการร้องพอร้องท่อนไหนที่เราเล่นเปียโนปุ๊บมันมีอาการเหมือนมุดลงไปใต้ไมค์ อันนั้นมันอาจจะแปลว่า มันอาจจะแปลว่าการจัดตำแหน่งของไมโครโฟนเนี่ยมันเราต้องเอาให้อยู่นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเวลาที่มันจะมีโน้ตที่เป็นคู่แปดอะ คู่แปดเนี่ยเอมต้องตัดสินใจว่าจะใช้เสียงหลบหรือเสียงจริงเพราะบางครั้งหลบบางครั้งจริงแล้วมันไม่ฮิตโน้ตนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ ที่ที่ต้องไปตัดสินใจเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนอีกข้อหนึ่ง ครูรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังมีอาการเหมือนโดนเวทีบีบอยู่บ้าง บีบอยู่บ้างว่าเฮ้ยฉันจะไปทางไหนดีวะจากเวทีที่มันเคยมีขนาดเล็กกว่านี้มาวันนี้เนี่ยเวทีมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นบึ้มเลยเนี่ย เเราต้องร้องยังไงให้รู้สึกว่าพลังมันออกมาจากตัวให้คือเอาให้หมดอะ เอาให้หมดไม่ต้องไปคิดถึงโชว์หน้าก่อนนะเอาโชว์นี้ให้อยู่ก่อน อ่าสรุปคือยังค่อนข้างเสมอตัวอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ปังครับ
สวัสดีนะครับน้องเอมครับ ถึงแม้ว่าพี่ปังจะห่างหายไปบ้างนะครับแต่พี่ปังก็ติดตามน้องเอมมาตลอด ต้องบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งเลยที่มีสง่าราศีแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ การเล่นเปียโนเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่พี่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากว่า เราเป็นคนแรก แล้วเวทีนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คนดูเยอะขนาดนี้อาจจะมีความผิดพลาดบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้ดี คือความเชื่อของซึ่งเป็นชื่อเพลงนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดออกมาเนี่ยได้ดีมากๆนะครับทุกคนเชื่อในสิ่งที่เป็นมีอยู่หนึ่งอย่างครับ น้องเอมมีความเชื่อ พี่ปังมีคล้ายๆความเชื่อครับผม ความชั่วครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่จะขออวยพรให้น้องเอมเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ commentator ทั้งสามท่านนะครับ ถ้าคุณคิดว่า เอมเหมาะสมที่จะเป็นสุดยอดนักล่าฝันคนที่ สิบเอ็ด โหวตเลยครับ V สิบสอง